ใจเย็น เรียบร้อยตัวนี้ตาย กระโดดยิงไป เรียบร้อยอีกตัว สวย เฮ้ย สวย สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะมาสุ่มทีมไต่แรงค์นะจะตึงแค่ไหนไปชมคลิปกันเลยครับผม Let's go แล้วถึงพื้นเป็นที่เรียบร้อยละ แล้วมากันอยู่2คนกับเบอร์3เพื่อนเราแยกไป2คนเลยนะ อย่าตายก่อนละกันเพื่อน ผมไว้ใจพวกเอกเดอร์ ผมก็ต้องพยายามอย่าตายก่อน ละกัน แต่เมืองนี้ไม่มีใครลงเลยเมื่อกี้ โคตรโล่งอะ ลงกันอยู่2คน ถือว่าเราได้ฟาร์มกันก่อนนะ แล้วก็วิ่งฟาร์มกันต่อไป แบบไม่มีใครไม่มีคน โอ้โหนี่ฟาร์มอยู่ตั้งนานแล้วนะเฮ้ย คนไปไหนกันหมดครับเนี่ย โอ้โห คนไม่มีสักคนเลยว่ะ
ไปตรงนั้น
สวย แล้วมาตัวเดียวซะด้วยเอาแล้วเบอร์4โดน โอ้โหพอจะมาก็มาตัวเดียว ใจเย็นพี่ชายโอ้โหล้มแล้วอ่ะ แล้วเบอร์3 กับเบอร์4 โดนแก็บไป2
มาช่วยหน่อย ของอยู่นี่
แล้วเบอร์2อยู่ไหนเบอร์ 2อยู่ไหน
เดี๋ยวชุบให้
เบอร์2อยู่ไหนวะ อยู่ไกลเหมือนกัน600กว่าเมตร
มาช่วยหน่อย พบศัตรูแล้ว
แล้วสวย โอ้ย ใจเย็นพี่ชาย สับไปก่อน มีเสียงนะ อยู่ไหนวะ ด้านบน ขอชุบก่อนละกันอ้าว โอเค โอเคเลย ขอบใจที่ชุบ โอ้ เชียร์ละ ปิด2ทางเลย ใจเย็นๆเด้อ เรียบร้อยเก็บไป1มีอีกตัวนะ เมื่อกี้ไม่ใช่ตัวนี้นะ แล้วมันมาได้ไงอ๋อไอ้เหี้ย มาได้นี่ โอ้ยมีตัวยิง ด้านหน้ามีตัวนะ เออ โอ้โหพอโอ้ย เชี่ยเกือบตาย พอจะมาแม่งมาเต็มเลยว่ะ อุ้ยแล้วมีเสียงอยู่ โอ้โหเฮ้ย เรียบร้อย ผู้สาว เก็บไปอีกหนึ่งอุ้ยอุ้ย ใจเย็นขาพี่ชาย เดี๋ยวด้านหน้ามีอีก โอ้โห แม่งตึงเกินไหนวะ มีเสียงอยู่นะ ด้านล่าง อุ้ยเกือบตาย เฮ้ย สวยโอ้โห เกือบตาย
ขอของหน่อย
เชี่ย เลือดเหลือติดเดียว เมืองนี้ตอนลงต้นเกมไม่มีคนนะ
skill cooldown อยู่ skill cooldown อยู่
มาดูตอนนี้ดิ เชี่ย แล้วคนโคตรเต็มอ่ะ ลงมาเลยเพื่อน มาช่วยกันหน่อยแถวนี้แม่งคนเยอะจัด สวยเว้ย บ้าบอ เรายิงหัวแม่นเหมือนกันนะเนี่ยปืนอะไรวะ ปืนเกราะเหรอปืนโล่หรือเปล่า เขาเรียกว่าปืนอะไรไม่รู้นะ
ไปตรงนั้น
ไปแล้วจ้าพี่ขอเข้าวงก่อนละกัน จะมีเครื่องดีดอยู่ ขอใช้เครื่องดีดดีกว่า เดี๋ยวจะโดนตุ๋ยสโมกคิงตุ๋ย น้ำหมกน้ำหมักในปุ๋ย กูร้องผิดหรือเปล่านี่ เดี๋ยวด้านหน้ามีตัวนะ ยิงเพื่อนอยู่หรือเปล่า
ขอโทษเพื่อมันต้องชุบแล้วนั้น
ว่า เพื่อนพูดว่าอะไรวะ
มันต้องชุบกูแล้ว
อะ เพื่อนอ๋อเพื่อนบอกไม่ต้องชุบโอเคโอเค เบอร์4ออกไปละ โอเคเพื่อนโอเค โอ้โหแล้ววงเฮ้ย สวย ให้ไปเลยเม็ดเดียวพอ อุ้ย แล้ววงแรงซะด้วย วงโคตรแรงอ่ะ แล้วเบอร์3เราอยู่ ที่คนหรือเปล่าอ้าวเรียบร้อย โอ้โหแล้ววงก็แรงด้วยว่ะ มีเครื่องดีดอยู่นะ ขอใช้ละกัน หวังว่าจะไม่มีคนเห็นนะตอนผมดีดอ่ะ อย่าตุยผมเด้อ เฮ้ย เชี่ยมีตัวเห็น อุ้ย เชี่ยวงไฟหรือเปล่า ใจเย็น ใจเย็น เรียบร้อยตัวนี้ตาย กระโดดยิงไป เรียบร้อยอีกตัว สวย เฮ้ย สวย เรียบร้อยครับผมเก็บไป3เดี๋ยวด้านหน้ามีอีกโอ้โห ใจเย็นเพื่อนเดี๋ยวชุบให้เดี๋ยวชุบให้ เดี๋ยวพี่ชุบให้ใจเย็นๆใจร่มๆ เดี๋ยวผมชุบให้เด้อ ลงมาเลี้ยว ขอปัญญาก่อนเลย ไอ้เหี้ยตอนนี้วงโคตรแรงอ่ะ แต่มีรถอยู่ด้านหน้านะ ผมขอขับรถไปละกัน สวย ยังดีนะที่มีอยู่ตัวเดียว ตอนนี้ผมก็เก็บไป10คิวละหวานแจ๊บเลย เหลือ12คน แล้วมีเพื่อนอยู่ครบตี้3คน จะมาอยู่วงสุดท้ายเลยวงอะไรนะวงเขียว บอกว่าแถวนี้ยังไม่มีคนนะ แถวนี้โคตรชิลเลย ดูเหมือนจะไม่มีคนอ้าว และมีตัวผู้รอดชีวิตคนสุดท้าย เจ็บเจ็บ แล้วเบอร์2ไม่เห็นจริงเหรอเพื่อน โอ้โห ผมละงงใจ อุ้ย สวย เหลือตัวเดียวแล้วเมื่อกี้เปิดผิดมุมด้วยเปิดผิดข้างด้วย เดี๋ยวเมื่อกี้มีตัวตุ๋ยผมด้านหน้า อุ๊ย เจ็บนะเฮ้ย อ้าว
ไปตรงนั้น
เพื่อนมีตัว สวย
มาช่วยหน่อย
เก็บไปหนึ่ง อุ้ยซ้ำไม่ได้เพื่อนมา สวยทันพอดีครับ
มาช่วยหน่อย
อุ้ยเฮีย อุ้ยเจ็บเจ็บ
พบศัตรูแล้ว
โดนดอกละ42เลย
หวานเจี๊ยบ
เหลือตอนนี้ก็เหลือ2คนละ เหลือ1คนสุดท้ายครับผม เขาจะไปอยู่ไหนกันเชียว เพื่อนยิงใครนะ เหมือนเพื่อนจะเจอหรือเปล่า ใช่หรือเปล่า ไหนวะเพื่อน เจอ เรียบร้อยตัวนี้ตาย อ้าว ผมก็เก็บไปเลยสิครับ13 คิว ใน บวก51โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยเลยนี่ดูดิผมแบกทีมาครับ